ให้ไปช่วยโอ๊ตมันตกปลาเหรอ ไป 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 ไปฟอร์ด ไป ปั้น ปั้นไปเลยฟอร์ด แม่น บักนายปั้น เอิ้นมันไปเลย มันจะวิ่งตาม ฟอร์ด เอิ้นมันดิฟอร์ด
มันชื่อว่า
ไซมอน
ไซมอน
ไป มันชอบเล่นนำเด็กน้อย ไป ไป ฟอร์ดกับปั้นตาม ไป เดี๋ยวยายขับรถตาม ไป ไปเร็วๆ มา มา เอ้า <laughs> กลับไปขึ้นแล้ว กลับไปหาเขาโอ๊ตอีกแล้ว <laughs> มาเร็วๆ เร็วๆ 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 เอิ้นมันฟอร์ด กลับบ้านเถอะป้า เอ้า วนไปหาเขาอีกอยู่ มันสิหยอกอะ น้อง <laughs> มา มา พี่เขาตัวเล็กกว่า ปั้นย่างมาหาใหญ่ ปั้น ปั้น ข้าวปั้นย่างมาหาใหญ่เร็ว มันก็สิมาตาม มันเคยเล่นเด้ ข้าวปั้นเคยไปเล่นนำมัน เล่นน้ำอีกแล้ว คุณฟอร์ด ได้ปลาจักโตไปนั่นน่ะ คนตกปลาน่ะ โอ้ สะบัดคักแน่แท้